อ๋อไม่ได้เข้ามาไม่กี่สัปดาห์ อัปเดตอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หนูไม่ใช่ น่าจะใช่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อัปเดตครั้งที่แล้วไม่มีนี่หนาอันเนี้ย หางเหรอ อ๋อ นี่ป่ะ นี่ป่ะ เห็นขาวๆนี่ป่ะขาวๆน้อยๆน้อยๆเนี่ย แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เหรอ โอเค โอเค โอเคอันนี้อันนี้คือสัตว์ โอเค X ของเดิมเนาะ สรุปแล้วสัตว์มาไว้ทำอะไรอ่ะแล้วอันเนี้ยโอ้ถังสีโอ้หนักกว่าสัตว์เข้าไปอีก เอาไว้ทำอะไรอ่ะตกแต่งเพื่อความสวยงามสอง win สิบ win เอ้ย เราได้กี่ win แล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราเคยเล่นมาสองรอบก็ก็สอง win แล้วปะเราจะเช็ค win เรายังไงอ่ะ ใช่เปล่าอ่ะ เรามีสอง win แล้วนี่ เราน่าจะซื้อได้ไหมอ่ะ ซื้ออันเนี้ยได้ปะอ๋อ นี่ไง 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 I love you คือใคร ไม่รู้ แต่วันนี้ สวัสดีฮะทุกคน กลับมาอีกแล้วกับเกมที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีถึงสาม part ไปด้วยกันในช่องของผม ไม่เคยเล่นเกมอะไรแล้วมีสาม part เลยอะเกมที่เกมแรกแหละ Color or Die รอบนี้คงไม่ต้องไปเล่นด่านเก่าแล้วมะ chapter สองเลยละกันโอ้ยเฮ้ย chapter สามมีด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ครั้งที่แล้วที่เราเล่นมาไม่มี chapter สามหรือเปล่านะเวรกรรม เอาเอา chapter สองก่อน เอา chapter สองก่อนอ่ะเอาทีละ chapter chapter สามด้วยก็ว่ากัน มาเจอกันอีกแล้วกับนรกของถังสี อันนี้คือ เราเข้า chapter สองแล้วใช่ไหมโอ้ใช่แล้ว อันนั้นก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งกับสามแล้ว ก็เท่ากับว่าข้างหน้าเราคือ chapter สองเหมือนเดิมใช่ไหมโอเค ทุกอย่างเหมือนเดิม เก็บสีเหมือนเดิม เพิ่มเติมอะไรเปลี่ยน เราไม่รู้ ไปเจอกันเดี๋ยวก็รู้ โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้สายนี่คืออะไรอ่ะ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นหัวใจข้างล่างนั้นไม่ต้องแปลกใจนะ ถึงเราจะไม่ได้เข้ามาเล่นอ่ะ แต่เราฟาร์มหัวใจไว้แล้วอ่ะ เรากลัวตายไง เรากลัวตายแล้วก็เลยฟาร์มไว้เพียบเลยอ่ะ ถ้าเราตามสายไปนี่เราจะไปเจอสีไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแตกต่างจากตัวใหญ่ตรงไหนอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ คือเราโดนได้ไหมอ่ะ ทฤษฎีสีแดง ไอ้ท่อนี้ต่อกระถังสีแดงพอดีเลย ก็เท่ากับว่าถ้าเราตามสายนี้ไป ข้างหน้าก็คือสีแดงยังไงล่ะ ไปเลยเก๋อไม่แดงไม่ใช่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  ตัวนี้ไม่ใช่สีแดงท่อนี้คือต่อไปได้ ข้างในมีสีอะไร สีส้มกับสีอะไร นี่อะไร อะไร อะไรเต็มไปหมดเลย แล้วแดงเอาอ่ะเอาเจอแล้ว แต่สีแดง โอเค เราจะเข้ามาขอเช็คหน่อยนะจำนวนคน ในห้องนี้มีเยอะไหม โอเค มีคนเล่นเยอะปลื้มปริ่มขอไขโคนะฮะ ขายอะไร เอ้ย เอ้าอ๋ออ๋อใช่ใช่มันมีสไมล์นี่หว่า เออ ต้องเก็บในด้วยนี่หว่า เอ้ย แล้ว chapter สองไม่มีไอตัวใหญ่นั่นหรอเราเจอแต่ตัวเล็กๆอ่ะ ก็ต้อง easy โอ้ยโอ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มี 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 มันยังอยู่ มันยังอยู่ ตัวนั้นมันยังอยู่ ใช่ไหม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 ใช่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 มันยังอยู่ มันยังอยู่ staff only เข้าไม่ได้ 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 เข้า staff ไม่ได้ เราไปไหนได้บ้างเฮ้ย มืด มองอะไรไม่เห็นเลยโว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหนึ่งหัวใจตึงๆ <laughs> หนึ่งหัวใจตึงๆ อ้าวทำไมมันไม่มีสีแล้วล่ะ ไฟมันดับอ๋อกด E โอ้ กด E ได้ด้วย กดทำไมวะ เกี่ยวอะไรกับเราวะเนี่ย ห้องไขควงอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย นั่นหรือเปล่า นั่นหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่อู้เกือบเดินผ่านแล้ว นี่แน่อ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ ดีจัง มีถังสีเหรอ นี่สีอะไร สี orange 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 คือไอห้องที่ต่อ นี่ปะนี่ปะนี่ปะห้องที่ต่อนี่ปะแล้วตามสายนี่ไปใช่ปะไปเลยครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าใช่นะ ตามสายนี้ไปเพื่อไปอยู่ไอห้องนั้นอ่ะ นี่ไง นี่ไง ห้องนี้ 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 ห้องนี้จะมี orange อยู่ข้างในนี่ไง แล้วเข้าไปเจออะไร เข้าไปเจออะไร เก็บ yellow เหรอโอ้ย yellow เราเจอบ่อยอยู่ ใช่ไหมอ่ะ ทางไหนสักทางหนึ่งอ่ะ ตอนนั่นไงนั่นไงนั่นปะใช่ปะเอ๊ะ ไม่ใช่ เอ๊ะ เวแล้ว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาได้ปะเนี่ย เข้ามาได้ปะเนี่ย เข้ามาได้ปะเนี่ย โอ้โหเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ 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 มันเข้าไม่ได้ แต่มันก็ไม่ไปเหมือนกัน ไอตัวเล็กนั่นเราโดนได้ไหมอ่ะ ไม่อยากไม่อยากเสี่ยงไม่อยากเสี่ยงกับตัวเล็กเลยอ่ะ ใครก็ได้เสี่ยงให้เราทีดิ yellow เฮ้ย โอ้ ห้องกุญแจ ยังเข้าไม่ได้ ไม่ใช่หน้าที่เรา โอ้ ห้องกิน โอ้โห ห้องกินอยู่ซะลึกเลย เจอทุกสียกเว้นสีเหลือง เหลืองไหมฮะ นี่ไม่ใช่เหลืองฮะ โอ้ ที่ทางออกเดี๋ยวจึ๊บแปะ โอ้ยยังผอมแห้งเหมือนเดิมเลยนะนายอ่ะ ไม่เจอกันไม่กี่อาทิตย์กลับมาอีกแล้ว แปะไอ้แล้วเบลนายเชื่อเบลหรือเปล่า ถ้านายเชื่อเบลเรารักนายนะ yellow แปะ อุ้ยตายไหมแต่โอ้โหต่อหน้า Darknet เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันโอ้โหโอ้ ฮะทำไมทำไมเราถึงตายอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่สีเหลืองแล้วหรอทำไมเราตายได้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่เข้าใจ มันเกิดอะไรขึ้นกัน โอ้โห yellow จะบ้าตาย นี่แหละมีอะไรข้างในระเบิด what เดี๋ยวก่อนเลย เอาระเบิดไปทำอะไร บุ้มใครเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าเอาระเบิดไปทำอะไร แต่เราก็ต้องถือไปก่อนแหละ บึ้มแทงกุญแจได้ไหมบึ้มบั้มไม่ได้ โอเคเซมเบเฮ้ยเฮ้ยจอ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 เราจะโดนไหมเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย เราจะโดนไหมเนี่ย โอ้อยู่ข้างหน้าเรานี่หว่า ไปยัง ไปแล้วปะเราอะไปยัง ไปได้ยัง ไปได้แล้ว ไปแล้ว ไปไปไปเอาตันโฮเอา staff only เอา Easter egg แล้วเหรอ โอ้โห ขยันมีเหลือเกิน โอ้เข้าเข้าห้องนี้เลย ถ้าได้บัตร staff only มาเข้าเข้าเข้าห้องนี้ได้ใช่ไหมโอเค โอเค โอเค staff only คืออะไรวะอ๋อเจ๋งแล้ว เอ้า อันนี้ใช้อะไรอะเนี่ย ระเบิดได้ไหมตุ้มแต้มตุ้มแต้ม มันบอกว่า ไมค์ to floor ไมค์กับกำแพง โอเค ระเบิดกับกำแพง อันนี้ไม่ใช่กำแพงเนาะ แล้วงั้นอันนี้ใช้อะไร โอ้โห ตีนมีสี อันนี้เหรอ อุ้ย ห้องข้างๆกันเลยนี่นะ ใช่ปะเอาใช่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 โอ้โห obby ปะเนี่ย โอ้ชัดเลย obby จริงๆด้วย แล้วก็ไต่ไป แล้วก็โดดนี่ อ่า easy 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 โอ้ยปุ๊บปุ๊บเขามาว่าเหรอเราควรไปหาเกม obby เล่นสักหน่อยดีไหมเนี่ย เพิ่มศักยภาพใน skill การเล่น obby โอ้ยจ้า ไม่โดดมันละอ่ะ เราเน้นก้าวเป็นอย่างก้าวก้าวก้าวอย่างช้าๆได้แล้ว เก็บ green โอ้โห เจอโคตรบ่อย green เจอบ่อยมากเลยตอนแรกเจอบ่อยมาก แต่ตอนนี้ไม่น่าเจอละ บันไดไปไหนอะบันไดไปไหนบันไดไปไหนก็เรารีบมาบันไดเกินไปหรือเปล่าวะ เอ้าโดนเตะออกจากห้อง เฮ้ยเดี๋ยว แล้วเป็นไงอะแล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะเริ่มใหม่เหรอ บัดส้ม <laughs> เล่นใหม่ อะไรวะเนี่ย มันเตะเราจากห้องแต่เราต้องเล่นใหม่ บัดซบที่สุดโอชีวิตอ้าวทุกคนในขณะที่กำลังทำการให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็เจอห้อง Easter egg ที่เป็นของระเบิดเข้าอ่ะฟาวอันนัทวันเนี่ยห้องห้องของระเบิดอ่ะห้องนี้มันมีอะไรอ่ะเราควรเข้ามาทำไมอ่ะไอ้วงเหลืองๆนี่คืออะไรอุ้มแบมไม่ได้แล้วเข้ามาทำไมแล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหัวใจเลยแค่นี้ตายบ่อยเหลือเกิน <laughs> หาไม่เจอโคตรยากเลยตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมสีเราถึงหายเว้ยไอ้ตัวเล็กๆใช่ไหมไอ้ตัวเล็กอ่ะมันเอาสีเราไปก็คือไอ้ chapter สองเนี่ยมันให้เราซ่อนตามสีได้ก็จริงแต่ให้ซ่อนได้ไม่นานอ่ะมันน่าจะกันคนที่ เอ เอฟ เค อยู่นานๆอ่ะแบบไอ้พวกเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าซ่อนอ่ะต้องซ่อนแป๊บเดียวถ้าไอ้ตัวเล็กๆขึ้นมาขโมยสีไปเราต้องหนีแล้วเราห้ามให้ตัวเล็กเอาสีเราไปได้อ่ะไม่งั้นเราจะโดนเลยอ่ะแค่หาห้องแต่เราก็ลำบากแล้วว่าเอ้าแม่งมาได้ไงอ่ะเดี๋ยว ฮะเอาอยู่ดีมันก็มาอะไรอ่ะเมื่อกี้อยู่ดีมันก็มาอยู่ดีมันก็ spawn ข้างหลังแล้วเราจะหลบหนียังไงวะอยู่ดีจอก็เป็นแบบนั้นเลยอ่ะแย่แล้วว่ะเหลือสองหัวใจแล้วว่ะเรายังหาห้องกำแพงไม่เจอเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเก็บแท่งสีจะครบอยู่แล้วยังหากำแพงไม่เจอเลยว้ย อ๋อเจอแล้วเฮ้ยห้องกำแพงมีห้องใหญ่ด้วยอ่ะเจอแล้ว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 โอเค จะกลับมาเท่าเดิมแล้วนะหลังจากที่มันเตะเราออกไปตะกี้โคตรแห่งซวยเลย กระโดดเด้งกลับมาเท่าเดิมแล้วออกจากประตูนี้จะโดนเตะไหมเนี่ยไม่โดนนะกินจ๋า เราคิดถึงนายเหลือเกินเอานี่ห้องอะไรกัน อ๋อห้องเดิมห้องนี้ใช่อะไรทุบปะเจอ Easter egg เยอะเหมือนกันนะรู้สึกว่าห้องมันหาง่ายขึ้นอ่ะไอห้องที่เป็นแบบอ้าว safe zone what the มันทำให้ไอห้องแบบที่มันหายากที่แบบ chapter แรกอ่ะมันหาให้ง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะแต่ประเด็นเลยคือไม่ได้อยากจะหาเลยเดแค่เอาชีวิตรอดก็ยากแล้วเดมาแล้วเดมาแล้วอ่ะอย่านะครับไอตัวเล็กอะอย่านะครับไม่ใช่ไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่ยังไม่เท่าไหร่ไอตัวเล็กน่ะดิปัญหาอย่าเอาสีผมไป ผมมีสีสีเดียว ผมปกป้องมันทั้งชีวิตแล้วคุณจะไปทำไมทุกวันนี้ยังไม่พอใจอีกเหรอไม่น่าใช่ตัวเล็กแล้วอู้เจอห้องกินแล้วเอ๊ะห้องกินให้อะไรอ่ะฮะ โอ้อ๋อห้องนี้ต้องใช้แฉลงอ๋อโอเคแฉลงไอ้ห้อง Easter egg กันดิเอ๊ะแล้วว่าเราเจอห้องที่เป็น Easter egg ของอันนี้อยู่อ่ะการที่ต้องมาจำอะไรอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่ใช่ไหมห้องนี้ใช่เปล่า ใช่ไหมโอ้ใช่ใช่ใช่อู้ใช่ใช่ห้องเกมเหรอแล้วทำไม <laughs> แล้วทำไมห้องเกมมีอะไรแล้วจะทำอะไรกับมันได้เรามาดูห้องเกมทำไมแค่นี้เหรอเอาจริงดิสุดยอดไปละครับเล่นสนุกไหมครับผม Easter egg มันสื่อถึงอะไรเราไม่เข้าใจอ่ะแค่เข้าใจก็ช่วยบอกเราหน่อยละกันตอนนี้กลับไปหาที่ขุดของอันนี้ดีกว่าที่ขุดหลักของอันนี้อยู่ตรงห้องที่จะเปิดข้างในหรือเปล่านะตามสายไปหรือไม่ก็ตามพวกนั้นไปไอ้พวกนั้นก็ได้เหมือนเราเลยตามไปแล้วกันเฮ้ยเรามีเพื่อนไงใช่พวกมันคือเพื่อนเราเราไปกันไอได้ไหมใช่ไหมนี่ไงเจอแล้วขุดเลยมันให้อะไรไม่เห็นให้อะไรเลยโอ้โหให้ obby เวลาให้ obby ไปด้วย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 เราไปด้วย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 เฮ้ยอย่าดิบดิอย่าดิบดิเอ้ยบอกตัวเองหน่อยอย่าดิบดิอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนเราอะอย่าใจร้อนใกล้ๆแล้วอีกนิดเดียวเอาตัวเล็กอีกนิดเดียวอีกนิดค่อยๆค่อยๆเลี้ยวเดี๋ยวเกาะไว้ดิเกาะไว้ดิอ่าฮะประสบการณ์ obby เรายังเยอะ ได้แหละชิเทลเอ๊ะเทลเทลนี่ห้อง obby ที่เราเจอครั้งแรกปะเฮ้ยนายสีเดียวกันเราปะเนี่ยสีเดียวกันเลย เอานายเรียบร้อยเพื่อเคสเคสทำเพื่ออะไรอะเคส เราไม่รู้เคสแล้วเคสช่วยเราไม่ได้ละเราก่อนห้องระเบิดโอ้โหตอนแรกก็หาห้องระเบิดอย่างยากเลยนอกจากหาห้องระเบิดอีกแล้วเหรอเอ้าเจอเฉยเลยเว้ยโอ้โหโชคดีจังเลยเว้ยเข้าไปดิเข้าไปดิเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเข้าไปโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยไปที่ดิ เอ้าเอ้ยเมื่อกี้มัน warp ปะรู้สึกได้มัน warp นะนั่นไงเจอแล้วเอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าไอ้หมอนั่นมันเป็นคนมากกว่าเราวะใช่ปะมันเป็นคนมากกว่าเรามันคือคนอะเราไม่ใช่คนเราคืออะไรวะเนี่ย <laughs> เราคืออะไรวะเนี่ยบูโอ้โหบูเจอสมัยแรกๆเลยบูโอ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้ว แวบแวบมันจะเอาสีเราไปอย่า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 ขี้ขโมยนิสัยลักเล็กขโมยน้อยไม่ชอบเลยไปไหนก็ไปจะไปไหนก็โอ้นิสัยแวบอ้าวมันเอาสีเราไปแล้วเราควรทำยังไงตอนนี้เราเป็นยังไงเราทำยังไงได้เนี่ยย้อมสีนะครับเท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 เฮ้ยจุ่มตัวเองไปในถังแล้วเฮ้ยอู้ครบเพลิงไอพวกมีไฟแต่เราไม่มีสี ฮะ เอ้า เฮ้ยไอหมอนี่น่าสงสารจัดมันเดินผ่านเข้ามาเฉยเลย เฮ้ย เอาโคตรซวยอ่ะจริงๆมันไม่ควรเดินผ่านตรงนั้นได้ดิโหน่าสงสารจัดเลยอ่ะมันเลยโดนไปคนเดียวเลยขอสีนะฮะเราไม่มีสีแล้วฮะชีวิตไร้สีสันเหลือเกินไม่มีชีวิตชีวา เอ้ยเกมนี้ตอนอยากเจอสีอะไรไม่เคยได้เจอเลยโว้ย ไอห้องนั้นอ่ะมันมีกี่สีวะไอห้องที่ต้องตามสายไฟนี้ไปอ่ะมันมีสีบูไหมอ่ะลองไปดูเดี๋ยวก็นึกออกประตูเปิดยังประตูเปิดยังไม่รู้แต่มันมาแล้วมันมาแล้วอย่าบักนะอย่าบักนะอย่าบักนะมันยังอยู่อ่ะเอาอ่ะมันยังอยู่อ่ะมันหลอกเรา มันเจ็กเล่นเรา อุ้ยไอ้เขาเพิงล่อให้หรือเปล่า ล่อไปแล้วล่อไปแล้วเขาเพิงล่อไปแล้ว อ้าวได้ยินเสียงเขาเพิงแตกเฮ้ยนายสีอะไรอ่ะนาย blue หรือเปล่า นาย purple เหรออ้าวตัวนี้ purple เหรอวะเนี่ยเวละแล้ว blue ล่ะ blue ไปไหนอ่ะห้องนี้คือ purple หรอกอ่ะใครบอกว่า blue วะโคตรหลอกเราเลย <laughs> เราเองนี่หว่า <laughs> แล้ว blue อ่ะทำไมทีนี้ไม่เจอ blue อ่ะเอา safe อีกแล้วโอ้โห safe zone เวลาอยากเจออะไรไม่เคยได้เจอเลยอ่ะ เจอ blue แล้วเจอ blue แล้วแล้วก็เจอ blue แล้วโอ้ยใครเดินผ่านไปวะเปิดได้ปะเนี่ยเรามีสีอยู่ปะมีมีอยู่ขอเข้าหน่อยเร็วเร็วเร็ว ได้เลยได้เลยคบเพลิง what the fuck มันมีตัวเอกไหมนะคบเพลิงเนี่ยที่เราเจอมีแค่ใช้แฉลงใช้ระเบิดแล้วก็ใช้บัตร staff only มีใช้คบเพลิงไหมอะนึกไม่ออกฮะช่างมันแล้วกันเมื่อกี้เพื่อนไปไหนเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเราไปไหนเพื่อนเพื่อนที่มีคบเพลิงเหมือนกันไปไหนโอเคมันหายไปแล้วเพื่อนหายเมื่อไรเพื่อนที่มีอุดมการณ์แล้วก็ได้แต่ไปคนเดียว ห้อง staff only ไม่ใช่เอ้ยห้องห้องห้องที่ใช้แยก็ใกล้ๆ staff หรือเปล่านะใช่ไหมนะใช่ไหมนะหลอกตัวเองหรือเปล่านะใช่ไหมนะไม่ไม่ได้ใช่ไปฮะใครเดินตามมาฮะเดินตามเรามาทำไมเดินมาทำไมใครใช่ให้เดินตามมาโอ้นี่ไงเอาเลยเย้เข้ามาได้หรือเปล่าเราเข้ามาได้หรือเปล่าเราเข้ามาได้เท่าไหร่สีอะไร purple โอเคห้องกลางตามสายไฟไป ตามสายไฟไปจะเจอห้อง purple แต่มันก็ตามเรามาเหมือนกันเอ้า พี่รอดเหรอฮะห้องเปิดไหมเนี่ยห้องเปิดหรือเปล่าขอเข้านะขอเข้านะอย่ามานะ มันมา มันฉลาดชิบหายเลย เรา purple เราเข้าได้นายนายแค่คบเพลิงหรือเปล่านายเข้าได้หรอ โอเค staff only ชัวร์ๆนี้ เจอจำได้แม่นคีย์การ์ดเวลาอีเอห้องคีย์การ์ดไม่อยากไปเลยว่ะ <laughs> ไม่อยากไปห้องอีเอเลยว่ะ ห้อง staff only มันแถวแถวไหนวะ เคยจำอะไรได้บ้างวะ ห้องนี้ไหมนะ เอ้าห้องใหญ่เวรกรรมมีห้องใหญ่ด้วยเหรอ <laughs> ใช้เขาเพิงไปแล้วไม่ทันแล้วแม่งสึกเจอห้องใหม่อีกปะโถเอ้ยเอ้า มีห้องไขควงด้วยเหรอโอ้โหเจอ Easter egg รัวๆเลยแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วดีห้องไขควงไม่มีแล้วดีโอ้ อยากจะหาห้อง staff พอดีเอาเจอห้อง staff แบบนี้แล้วอะแต่อยากจะจะหา Easter egg ก่อนอะเอ้ยเจอกันแล้วดิอันนี้ห้องอะไรอะอ๋อ ห้องใช้แฉลงอ่ะเอาเป็นว่าใครที่ใครหา Easter egg เนาะห้องห้องแฉลงอ่ะมีห้องมีห้องมีห้องสองห้องนะตรงนี้ห้องหนึ่งนี่นี่ข้างๆกันเลยห้องไขควงอ่ะแต่เราไม่ทันแล้วอะดีใครทันก็เอานะตอนนี้หาห้อง staff ก่อนแล้วกันตอนนี้เราเคยเจอมันอยู่นะตอนที่ไม่ต้องการมันอ่ะแต่คือตอนนี้ต้องการแล้วอะดี <laughs> ตอนนี้ต้องการมันแล้วอะดีเอ้ยแต่แถวนี้หรือเปล่าใช่ปะแต่แถวนี้แหละถ่ายหน่อยดิ อ๋อนี่ไง staff only ติดใช่ไหมใช่บัตรหรือเปล่าติด โอ้ใช่นี่ไงยังไงอ่ะมันต้นไม้สื่อถึงอะไรครับขอเข้าไปดูหน่อย อ่ะ ติดติดอะไรทำไมกันทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะเอ้าทำไมอ่ะต้องขึ้นทางไหนอ่ะทางนี้เหรออ่ะทางนี้เอ้าติดเดี๋ยวขึ้นทางนี้ ขึ้นอยู่บ้าตายขึ้นทางนี้เหรอ เราขึ้นไม่ได้อ่ะแล้วข้างในมีอะไรเนี่ยสลับไปดิอ่าวงเขียวๆอันนึงอ่าฮะขึ้นไม่ได้อ่ะใครขึ้นได้ขึ้นไปนะแล้วออกไงวะออกทางไหนวะเนี่ยเอาเอ้าเจออีกแล้ว <laughs> เจออีกแล้วห้องกุญแจโอเค เออห้องกุญแจอยู่ตรงมุมไหนวะเนี่ยเออใกล้ๆห้องระเบิดโอเคถ้าเจอถ้ามีกุญแจมาใกล้ๆห้องระเบิดโอ้จะจำไม่ได้แล้วอ่ะเยอะจัดเลยอ่ะมันเยอะไป ขอเข้าหน่อยอุ้ยเกือบแล้วเอ้าไม่มีแท่งสีซะด้วยอะไรบอกแล้วเอาบีกแล้วเอาบีกแล้วพี่ครับพี่ทำอย่างอื่นบ้างดีโอ้ ไม่เห็นใจคนเล่นไม่เป็นเลยแต่ถึงเราบอกเราเล่นไม่เป็นแล้วก็ผ่านมารัวๆเลยเนาะ เราคือคนเล่นไม่เป็นที่อ๋ออ๋อชอบเขาตกว่ะเขาตกแต่เราไม่ตกว่ะมันควรบอกยังไงเดียแต่ประเด็นเลยเราควรไปไหนวะ <laughs> เราควรไปไหนวะนี่เราควรขึ้นไปไหนเนี่ยยอดสูงสุดของมันคือที่ไหนดูไร้จุดหมายสุดๆไปเลยโอ้โหเล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปชแลงโอเคชแลงโอ้โหมีห้องที่เอกด้วยดิประเด็นเราต้องกลับไปหาห้องที่เอกแล้วอ๋อ อยากกลับไปเลยแล้วไม้แล้วแท่งสีเรายังไม่ครบเลยว่ะแล้วไม่เจอถังสีเพิ่มเลยว่ะตอนเนี้ย <laughs> เดินไต่กำแพงจะจัด เอ้าแตกหน้า safe zone เลยโอ้โหชีวิตน่าสงสารจัดนี่ไหมเนี่ยเจอแล้วโอเควิธีจำนะทุกคนนะออกไปจาก safe zone ทางขวาเลี้ยวขวามาแล้วจะเจอห้องเลยนั่นห้องแฉลงอันนี้ใช่ปะใช่โอเคนี่คืออะไรเอ้าเอ้าโอ้นึกว่าจมน้ำตายไปแล้วไม่ใช่น้ำเหรอเนี่ยก็สระว่ายน้ำนี่หว่าสีห่วงชมพูเหรอรับไม่ได้แล้วมีปัญหาอะไรกับแฉลงของงัดบ้านหน่อยครับบ้านใครยังไม่ได้งัดของงัดเลยครับไม่เยอะไม่แยะเท่าไหร่แค่งัดทีสองทีก็พอ โอ้เจอแล้วฟุกจัดนี่แน่ไปไหนไปไหนไปไหนโอ้เจออันหนึ่งกับสี pink เอาเสียงให้ถูกนะทุกคนนะมันมีตัว K ต้องอ่านว่า pink โอเคโอ้แล้วแถวนี้สีเต็มไปหมดเลยอ่ะอุ้ยมีใครออกจากตรงรังนี้กันอีเล็กๆคนนี้ไอตัวเล็กนั่นหรือเปล่าวะอุ้ยนี่ตีนใหญ่ชัดเลยโอ้ใครช่างทำสีหกไว้เยอะแยะมากมายทำเพื่ออะไรเนี่ยจะทำทำไมอ่ะมาหา pink นะฮะ pink เจอแล้ว pink pink ขอเข้าไปหน่อยอ่ะกุญแจแล้วเหรอเดี๋ยวนะกุญแจขอทวนความทรงจำปั๊บห้อง Easter egg อยู่ใกล้ๆกับ safe zone โอเคกลับ safe zone ก่อนแล้วกัน safe zone มันจะมีอยู่ห้องริมกำแพงนี่ไงใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นี่ห้องไขควง what the fuck จำผิดจำผิดแต่จำได้ว่ามันอยู่ริมกำแพงอ่ะแต่ริมกำแพงอันไหนวะเนี่ยเวลาเวลาเวนของจริงเลยอันนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ใช่ใช่นี่นะเรียบร้อยห้องเด็กเล่นเหรอมันจะสื่อความหมายว่าไงอ่ะหรือว่านี่คือห้องที่ไอ้ตัวนั้นมันเกิดมาเหรอรอยยิ้ม smile ต้นไม้ tree บ้าน home เข้าใจความหมายไหมเนี่ยความหมายของสามอันนี้ก็คือยิ้มซะและต้นไม้จะเติบโตกลายเป็นบ้านหลังหนึ่งโอ้โหความหมาย เอฟ ไม่คิดเลยว่าคนสร้างเกมเขาจะ advance ขนาดนี้เราเข้าใจที่เขาจะสื่อแล้วว่ะฟิวชั่นไปยังวายมันยังไม่ไปมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป โอ้โหกลับมาเต็มเลย <laughs> กลับมาเต็มเลยโอ้โหกลับมาเต็มเลยญี่ปุ่นจ๋ามาแชร์เราไปยาวนะยิงยาวนะยิงยาวนะยิงยาวนะเจ๊ตามมาเปล่าเจ๊ตามมาเปล่าเจ๊เจ๊ตามผมมาเลยเจ๊เจ๊ตามผมมา come on เอ้าเอห้องกุญแจ ตอนแรกมันก็เจอบ่อยอยู่นะโอ้ เอ้า เฮ้ยแม่งโกงมันวิ่งได้มันวิ่งได้มันโกงแล้วมันก็วิ่งอยู่ข้างหลังเราที่เราโดนทีแรกอะบัดซบนี่ไงห้องกุญแจอุ้ยครบแล้วครบแล้วเราจำได้ว่าห้องแท่งสีอยู่ใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหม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 ใช่นี่ไง ญี่ปุ่นจ่าอีกแล้วนี่จ้าเราก็จะผ่านแล้วเหมือนกันเอาผ่านแล้วเหรอเอานิ่งเอานิ่งเอาเอานิ่งไปไหนลองเข้าไปไหนเรือไปโน้นเหรอเอาเก็บนะฮะใช่ไหมเนี่ยเก็บนะเราเก็บนะอู้ ดาวความหมายคืออะไรอ่ะเราไม่เข้าใจกลุ่มดาวด้วยดิเราไม่เข้าใจอ่ะใครเข้าใจก็ตีความกันเอานะเนี่ยเนี่ยมันดาวเต็มเลยอ่ะหรือว่ามันคือเคนชิโร่ลิสมัดดาวเหนือกับ safe zone ครับกับ safe zone โอ้ยมีตัวมามันเข้าห้องนี้ได้ไหมอ่ะอู้เข้าไม่ได้ easy สิวะนึก easy สิวะมาดิเข้ามาดิ come on กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเรายอมให้มันตีตายอ่ะ <laughs> เราก็จะกลับห้อง safe zone เลยหรือเปล่าแต่เราไม่เอาดีกว่ามันมันดูง่ายไปมันดูง่ายไปมันดูง่ายไปเจอแล้วเย้ผ่านแล้วที่ความหมายของสี่ประตูนี่คืออะไรนะเราไม่เข้าใจคนสร้างเลยฮะเลือกสี่ประตูเหรอคราวที่เราเลือกอะไรไปอ่ะห้องห้องสี่ไหมนะเอาเป็นว่า ครั้งนี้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 เอาห้องริมเหมือนเดิมแล้วริมซ้ายอ่ะห้องนี้ห้องหนึ่งห้องนี้อ้าวห้องนี้ <laughs> เฮ้ยห้องนี้โคตรช่วยเลยเว้ยห้องนี้ง่ายจังหลอดไฟดวงเดียวเหรอ อ๋อเอามีนับเวลาด้วยเดี๋ยวเฮ้ยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยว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 ถ้าเวลาหมดแล้วไปไงอ่ะเอาไฟดับไฟดับไฟดับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟสีแดง เอ้า ผมตายครับพี่ครับโอ้ยเราได้แบบ chapter สองมาแล้ว chapter สอง award เท่ากับเราผ่านแล้วแดผ่านแล้วฮะผ่าน chapter สองแล้วฮะ แล้วความหมายของห้องเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ถ้าให้ตีความหมายเหรอเมื่อกี้มันเหมือนกับเป็นหลอดไฟปะถ้าเป็นหลอดไฟก็เหมือนกับเป็นไฟนำทางเราไปสู่ทางออกเหมือนกับตอน chapter หนึ่งใช่ไหมก็หมายความว่า คือเราเหมือนเจอทางออกแล้วแหละ แล้วเราก็ตามแสงไฟนั้นไปประหนึ่งว่าเป็นแสงไฟไปอุโมงค์อ่ะ แต่พอถึงแล้วปั๊บกลายว่าเรากลับโดนฆ่าเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วอ่ะแสงไฟไปอุโมงค์ที่เราเจออ่ะมันก็ไม่ใช่แสงไฟจริง ๆ ใช่ไหมมันคือการหลอกลวงของเราที่เราเจอ มันคือเกมในโลกไลฟ์ปะนี่ ใช่ <laughs> ปะนี่ สุดท้ายแล้วอ่ะต่อให้เราจะทำยังไงต่อให้เราจะเก่งขึ้นยังไงอ่ะต่อให้เราจะเหมือนได้ทางออกแล้วอ่ะเราก็กลับมาวนลูปที่เดิมอ่ะ อันนี้คือเกมเขาคิดมาแล้วหรือว่าเราคิดเองวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยเว้ยแต่เอาเป็นว่าเล่นเป็น chapter chapter ไปแล้วกัน แล้วค่อยมาเล่นกันใหม่กับ chapter สามนะฮะ วันนี้แค่นี้นะ ทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย